สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ คุณได้ Ace of Cups นะคะ ส่วนเขาได้ 6 ดาบขึ้นมากลับหัวนะ วันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ คุณเมษมีความโชคดีนะคะ จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ด้านการงานการเงิน สุขภาพก็แข็งแรง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณมองความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในแง่บวกมาก ถ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ให้อภัยหรือว่าไปขอโทษนะคะประนีประนอมกับคนรัก ส่วนแฟนคุณวันนี้ไพ่ไม่ค่อยดีนะ มี 6 ดาบนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะกำลังมีปัญหาส่วนตัวนะคะ เรื่องการงานการเงินนะคะ เรื่องความก้าวหน้าของชีวิตนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีความลังเลใจด้วย เพราะว่ามันจะกระทบนะคะ ปัญหาส่วนตัวเนี่ยสามารถกระทบต่อความสัมพันธ์ได้ พลังงาน trust แล้วก็ not the right time บอกว่าในวันนี้เลยเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมนะคะ ที่คุณจะเคลียร์ใจกันเลย แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสแน่นอนนะคะ เมื่อแฟนคุณพร้อมนะคะไพ่ trust ก็คือความสัมพันธ์เนี้ยยังเป็นความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ คนโสดในวันนี้นะ คุณน่ะพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ แบบมี commitment แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย ยังมีลักษณะของการไม่แน่ใจนะคะว่าอยากจะมีความสัมพันธ์แบบร่วมหัวจมท้ายหรือเปล่า ดังนั้นน่ะเวลานี้อาจจะยังไม่เหมาะสมกับการตัดสินใจที่จะไปเลือกใครนะคะ มาเป็นคนรักที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบยั่งยืนนะคะ ถ้าคบใครช่วงนี้ก็ต้องให้เวลากันนานๆนะ